รถขุด KOBELCO เข้าใหม่ 3 คันรวดเลยครับผม SK 60-C ลูกค้าท่านใดมองหาโกเบมาที่ 2 รถสวยได้เลยครับผมมีให้เลือกนะครับผม มาดูกันเลยครับคันที่ 1 ก็ตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีมีลาย piping มาพร้อมให้ลูกค้า ราคานะครับผมช่วงล่างคันนี้ก็ สวยเดิมครับ body ทุกอย่าง คันนี้สภาพดีเยี่ยมเลย control น้ำมันปั๊มนิ้ว สเปคเดียวกันทุกคันเลยครับคุณลูกค้าแต่คันนี้ได้ลายยักษ์ด้วย ถัดมาก็ คันที่ 2 SK 64 สเปคเดียวกันเลยครับช่วงล่างแท็กเหล็กใบ ดันนะครับตัวนี้มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกให้เรียบร้อย อาร์มยาวตักขึ้น6ล้อได้เช่นเดียวกันสลักรู45 มิลบุ้งกีสวยนะครับ ไม่มีขาดคันนี้บุ้งกี มีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังให้ลูกค้าเรียบร้อย control น้ำมันปั๊มนิ้วเช่นเดียวกัน คันที่3นะครับผมก็ตู้เก๋งบูมตรงตัวนี้มีลาย piping มาพร้อมครับผม มุงกีสลักรู45 มิลเท่ากันสเปคเดียวกันทุกอย่างเลยช่วงล่างเฟรม สวยเดิมครับใบดัน ไม่มีบุบไม่มีฉีกนะครับผมสภาพสวยแล้วก็ ด้านข้าง body ไม่มีแตกเลยสีสวยเลยสีเขียวโกเบ ท่านใดมองหาโกเบมาได้เลยครับผมชอบคันไหนนะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝ่ายขาย 0616960160 นะครับผมราคาเดียว 399,000 บาท เท่ากันทุกคันนะครับส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ส่งได้ทั่วประเทศไทยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ